ว่ารอดแล้วเด้
ป๊าดมีแต่ผู้หล่อๆสวยๆแม่น้องหวานจำก็บ่ได้
50 60 สายครับ
คนนั้นลูกสาว
ผ้าป่าที่มาทอดบ้านเฮาหมู่บ้านนี่ 50 60 สายครับ
นางเอกว่ะนางเอก
60 คณะครับมาทอด
นางเอกนางเอกแม่ โอ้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 
ก็นับว่าเป็นผลบุญ
โอ้ โอ้
เป็นกุศล
โอ้
เศร้าเลยอีควาย
ยิ่ง ที่ท่านทั้งหลายมีกุศลเจตนา มีหัวใจ มีจิตใจอันบริสุทธิ์ ทำบุญในครั้งนี้
Enjoy eating ค่ะ Happy
รายได้
New Year สงกรานต์ Days in Thailand
ทุกบาททุกสตางค์ครับ ก็จะได้นำไป ก่อสร้างปรับปรุง สถานที่บริเวณ ฌาปนสถาน และ ก่อสร้างเมรุต่อไป
ฝนกำลังรินผิวๆมา ไปลาไปฝนกำลังผิวมา
ครับผมสำหรับนี้ก็ เป็นการถวายอาหารบิณฑบาตครับขอเชิญ
บอกเลยว่าอย่ามาทาแป้งนางเอก
ลูกหลานคณะผ้าป่าทุกท่านครับ
บอกหลายเทื่อแล้ว
เป็นหยังล่ะลูก
บอกพยุทธ์ก็บอกไว้แล้ว
เออว่า
โอ๊ย แม่ว่าพี่แม่
<laughs>
แม่ว่าพี่เขา
เออถามนี่พ่อรถเพียงเงิน
บอกแล้วว่าอย่าไม่แตะต้องนางเอกเขาเป็นนางเอกจะมาปาปงปาแป้งหยังฝากไว้อยู่กับฝากไว้แล้ว
ฝากว่า
ว่าอย่ามาแตะต้องนางเอกนางเอกคือนางเอก เบิ่งนู่นนั่น จะไม่เห็นสีไหนยังเขาก็บอกไปเลยว่าเขาว่ายังไม่เห็นนางเอก
จะมาเฮ็ดสีหน้า <laughs> จะมาเฮ็ดสีหน้าพะนะ
ว่าผ้านางเรียนอยู่
แล้วฝัน อ๋อ
<laughs>
กลับมาเป็นนางเอกอะล่ะพ่อเอ้ย
ฝันว่า
ฝันว่าเป็นนางเอก
<laughs> เออก็ฝันนั่นล่ะ
กับนางเอกเนาะร้องเพลงวสันเนาะ
เออ เออ ไป
หอบเอาความฝัน
เร็วๆฝนกำลังริน
จ้าแม่แม่หนูขอโทษจ้า
ที่เคยมาเห็นมาเยี่ยมยามกติเป็นที่ จดจำอยู่ในหัวใจ
<laughs> ทางนั้นก็ว่าทางนั้น <laughs>
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไปลากไปละ คนเฮาก็มีความฝันล่ะลูกมันจังมีความสุข <laughs> ว่าแต่อย่าฝันเห็นผีหลอก <laughs> ว่าแต่อย่าฝันเห็นผี คันฝันเห็นผีก็สิย้านไว้ล่ะเนาะ
เบิ่งแน่ ถึงมาใส่นางเอกจมร่องจมเอยจังใดนี่
เออ
เขาเป็นอะไรนางเอก
ปาดโธ่ระดับนางเอกว่าติ เห็นห่วงว่าล่ะล่ะ
ว่าสิแกะออกจากดังได้
<laughs>
พอ
เห็นห่วงว่าซั่นเด้
สวัสดีปีใหม่ครับแม่ติงครับ
พี่น้อง
สวัสดีปีใหม่ไทยครับ
จำได้บ่ล่ะนี่บ่าวใดล่ะนี่
สวัสดีครับตาลอรรถพลครับพี่น้องครับ
หันใจออกว่าล่ะลูก
ก็สิไปแค่ออกคุ้มแค่ออกว่าซั่นต้องถ่ายมันแข็งก็ได้จะสิเอาออกได้ เวลาแข็งโพดก็ติดขนดังอีกเจ็บเจ็บ
คันเหนียวเหนียวก็แกะบ่ออกอีกติ
แม่นต้องถ่ายมันแข็ง <laughs> มันแข็งน่ะ ติดขนดังมันนี่ <laughs> แสบกระดอ โอ้
มันก็สิดึงออกขนฮอดขนดังพุ่นล่ะลูกเอ้ย
โน้ต โน้ต นี่นะ
แต่ละคนพี่น้อง
แม่ทำอะไรอยู่นี่นะ โอ้ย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 อย่าฝ่าฟันมันคุยพอมันเก็บขามันสิพอแล้ว
เจ็บลูกเจ็บฝนย่อยมาแล้วเด้อ
ของเก่ายังไม่จ่ายของใหม่มาอีกแล้ว50 บาทของเก่าก็ยังไม่จ่ายนี่มาใหม่แล้วนี่ ตอนนี้20 บาทก็มีค่าแล้วอีกแล้วแบบนี้
<laughs> เออ <laughs> ฟ้าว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  นั่นนั่นนั่นฉันว่ามันก็สิบาดเจ็บอีก
จ้าอีรอนคุยเป็นลำ
เอาน้องหอมกลับบ้านแล้วตัวนี้พี่น้อง
สวัสดีค่ะ
นี่เด้อแม่กับพ่อเพิ่นเด้อ สาวมาแล้ว
หายดีนะแม่เอ้ย เอาสัวแล้วนี่ สวัสดีวันสงกรานต์ทุกคนนะคะ ในคลิปวันนี้นะคะ สวัสดีเช้านี้
ตะปูงามงาม <laughs> จักไผเป็นไผเด้อพี่น้องจำได้บ่น้อ
ขอบคุณสปอนเซอร์หลักนะคะ
แป๊บนึง
ลังคุมเด้อ
พี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้
ไม่ไปรถไหนก็ไม่ไป ไปรถคันอื่น
สำหรับคลิปนี้ สบายดีพี่น้อง